ยูคยอม GOT7 เตรียมโชว์คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในไทย 27 สิงหาคมนี้ ยูคยอม GOT7 เตรียมมาหาอากาเซ่ไทยถึงที่พร้อมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในไทย ในงาน 2022 Yugyeom First Live in Bangkok ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา ณ Impact Exhibition Hall 5 เมืองทองธานีค่ะ โดยผู้จัดงานดีมีคุณภาพบริษัทเฟโอจำกัด กลับมาเขย่าวงการคอนเสิร์ตเกาหลีอีกครั้งค่ะ ด้วยการจับมือต้นสังกัด AOMG หรือที่แฟนคลับชาวไทยเรียกกันติดปากว่า OMG ค่ายเพลงฮิปฮอประดับแนวหน้าของวงการเพลงเกาหลี ประกาศจัดคอนเสิร์ต 2022 Yugyeom First Live in Bangkok ซึ่งก็เป็น solo stage เต็มรูปแบบครั้งแรกในเมืองไทยของยูคยอมค่ะ ซึ่งคิมยูคยอมหรือยูคยอมสมาชิกวง GOT7 ที่เหล่าอากาเซ่รักและเอ็นดู รวมถึงให้การสนับสนุนกิจกรรมเดี่ยวของเขาอย่างเหนียวแน่นจริงๆค่ะ และเมื่อย้อนไปในปี 2021 ยูคยอมได้ปล่อยผลงานมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า Point of View You ออกมา มีเพลง title คือเพลง All Your Fault ซึ่งอัลบั้มนี้เป็นการค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเขาเองในบทบาทศิลปินเดี่ยว จนทำให้เกิดผลงานเท่ๆหลายเพลง ไม่ว่าจะเป็น All About You Love the Way ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับ Jay Park หรือเพลง I Want You Around ที่ร่วมงานกับเดวิต้านักร้องสาวพลังเสียงเยี่ยมในสังกัดเดียวกันค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในกลุ่มผู้ฟังระดับนานาชาติ และก็ส่งให้เพลงนี้สามารถเดบิวต์บนชาร์ต Billboard World Digital Song Sale ด้วยอันดับที่ 2 และล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม ยูคยอมก็ได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มชุดใหม่ออกมาในชื่อ Take You Down ที่ยังคงเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นฮิปฮอปซึ่งเขาได้ทดลองผสมผสานสีสันสไตล์ใหม่ๆ เข้าไป โดยใช้แรปเปอร์คุกกี้มาร่วมแจมค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษในปี 2022 คือการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตของยูคยอมในต่างประเทศที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด้วยการบุกไปโซลเอาท์4โชว์จาก 5 เมืองใหญ่ของ 3 ประเทศในโซนยุโรป เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้จะถึงคิวของประเทศไทย ที่จะได้เจอกับยูคยอมเดี่ยวๆกันบ้างแล้วกับคอนเสิร์ต 22 ยูคยอม First Live in Bangkok ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ